ในส่วนของศิลปะยุทธศาสตร์นะครับ เราอาจจะเคยชินนะครับกับการที่ว่าเวลาที่เราฝึกยุทธเหล่านี้นั้นก็คือเช่น อาจจะใช้ในการต่อสู้ใช้ในการแสดง หรืออาจจะไปใช้ในเรื่องของศิลปะการป้องกันตัว ว่ากันตามตรง เราไม่ได้ป้องกันเฉพาะตัวเราเท่านั้นนะครับ เรายังต้องป้องกันคนอื่นด้วย ป้องกันเหตุที่เกิดขึ้นด้วย วันนี้ฤทธีเราจะมาพูดถึงเรื่องของการที่เราจะต้องคิดถึงเรื่องว่าป้องกันเหตุปกป้องภัยครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน ในส่วนของศิลปะยุทธศาสตร์นะครับหรือศิลปะการป้องกันตัวนะครับ เรานำไปใช้ในเรื่องของการปกป้องเหตุภัยต่างๆเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนในวิชาชีพด้านไหนบ้างครับ
เอ่ออย่างเช่นนะฮะ วิชาป้องกันตัวเนี่ยอย่างเช่น ชาวบ้านธรรมดา
อืม
อ่าอย่างพนักงาน
อือฮึ
อ่า ตามร้านสะดวกซื้อต่างๆ
อือฮึ
หรือว่าอพปร
อ่าฮะ
อ่ายาม
อ่าฮะ
อ่าเนี่ยฮะ พวกป้องกันภัยต่างๆนี่ฮะ
การ์ดต่างๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเช่นเวลาเดี๋ยวนี้เวลามีคอนส่งคอนเสิร์ตนี่บางทีก็ต้องมีการ์ดอ่า
ใช่ครับ
อย่างครูสายันเองก็เคยมีประสบการณ์นะครับในการที่ทำงานในลักษณะนี้คือการเป็นการ์ดด้วยการทำงานเรื่องของการป้องกันภัยเหล่านี้ด้วย
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
สังเกตว่าเวลาที่มันเกิดเหตุเหล่านี้เนี่ยนะครับคนที่เข้ามาแล้วก็สร้างการต่อสู้กันเนี้ยคนเหล่านั้นเนี่ยเขามีเขามีวิชาไหมหรือเขามีศาสตร์การต่อสู้ไหมหรือว่าเป็นการต่อสู้กันโดยที่ไปด้วยอารมณ์อย่างเดียว
ครับ อ่าส่วนมากจะไปด้วยอารมณ์อย่างเดียวเลยครับใช่
อ่าซึ่งนั่นหมายความว่าเขาเองไม่ได้มีศาสตร์การต่อสู้แล้วการที่เราจะไปยุติหรือไปหยุดยั้งเขาเนี่ยไม่ให้เขาต่อสู้กันเนี่ยมันยากหรือง่ายกว่าการที่เราจะต้องไปต่อสู้กับคนที่เขามียุทธศาสตร์อยู่แล้ว
โอ้เป็น อย่างอย่างเงี้ยอย่างอย่างเข้ามาอย่างไม่มีวิชาการต่อสู้อะไรพวกเนี้ย
อืม
พวกเนี้ยจะต่อสู้ด้วย เป็นการแยกแยกลำบากมาก เพราะว่าจะมามั่วมาก เราต้องใช้ ประสบการณ์ทั้งไหวพริบต่างๆนะฮะ
อือฮึ
ต่างๆที่จะแยกกลุ่มกลุ่มนี้ให้ได้
จากประสบการณ์นะครับที่ครูสายันนะครับเคยทำงานด้านของกาดหรือก็ตามแต่นะครับการการดูแลเหล่านี้นะครับเราจะสังเกตว่าเวลาที่มีการต่อสู้กันนั้นเขาจะต่อสู้กันโดยที่ไม่ได้มีศาสตร์การยุทธใดๆและตรงนี้ยากยิ่งกว่าการที่เราต่อสู้กับคนที่มีศาสตร์การยุทธด้วยกันนะครับวิธีการที่เราควรจะทำทำอย่างไรดีเราจะไม่ใช้การต่อสู้นะครับแต่เราจะใช้การปกป้องนะครับแล้วก็การคุ้มครองดูแลลองไปดูกันนะครับว่าวิธีแบบวิธีนั้นเป็นยังไงไปชมกันครับ ในกรณีที่เกิดขึ้นนะครับในสถานการณ์นะครับเราจะต้องรู้จักการสังเกตนะครับสมมุตินะครับว่าเวลาที่เรามองไปแล้วเราเห็นบุคคลสามคนนี้ท่านคิดว่าท่านสงสัยใครครับในสามคนนี้คนที่ยืนอยู่ตรงขอบริมนี้ คนที่อยู่ตรงกลางหรือคนที่อยู่ด้านนี้ สำหรับคนที่ทำหน้าที่การเป็นกาดหรือการเป็นผู้ดูแลความปลอดภัยเขาจะมีวิธีการดูยังไงครับในการสังเกต
จริงๆการสังเกตการณ์นะฮะ คนที่เข้าสมมติว่าถ้าเข้ามาในงานหรือเข้าในตัวอาคารเขามีการตรวจค้นอาวุธ คนที่เข้ามาก่อน จะไม่มีอาวุธครับ
อือฮึ
คนที่ยืนยืนริมสุดกำแพงหรือรั้ว เป็นคนที่มีอาวุธเพราะว่ารับอาวุธด้านนอกเข้ามาด้านใน ซึ่งเราจะมองข้ามตรงนี้ไปเราไม่เคยตรวจตา
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราตรวจส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะพยายามโฟกัสเข้าไปณจุดที่คิดว่าน่าจะเกิดเหตุ
ใช่ครับ
เช่นบุคคลที่คิดว่าอ่าน่าจะเป็นคนนี้นะหรือคนนี้นะที่อาจจะเป็นผู้ก่อเหตุก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่ที่จะเป็นเหตุที่มันเกิดขึ้น
ครับ ครับผม
แต่เราไม่ได้ใช้สายตาหรือการมองที่มันกว้างและมองไปสู่จุดที่อาจจะเป็นจุดที่สร้างแรงหรือสร้างผลหรือสร้างเขาเรียกว่าเหตุการณ์บางอย่างที่มันกระตุ้นให้เกิดเหตุตรงกลาง
ครับผม
อ่าซึ่งนั่นหมายความว่าในกรณีแบบนี้สามคนนี้คนนี้คือคนที่เราจะต้องเฝ้ามองด้วย
ใช่ครับ
สมมุติว่าเหตุการณ์กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับเอาละลองดูจำลองนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงเริ่มต้นเลยครับ เริ่มต้นจากคนนี้กำลังดูโทรศัพท์อยู่คนนี้ดูลาดราว แล้วเข้าไปรับอาวุธซึ่งคนที่อยู่ขอบสุดนั้นซ่อนไว้แล้วก็เข้ามาทำร้าย
ครับ
แน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ในความเป็นจริงสมมุติว่าตัวคนที่เป็นการ์ดแล้วอ่านเกมแล้วรู้ว่าคนนี้น่าจะถูกทำร้ายแน่บางคนคิดว่าจะต้องรีบเข้าไปจัดการก่อนเช่น สมมุติว่าพี่สายันเข้าไปจัดการเลยเข้าไปโดยที่ยังไม่ได้เกิดเหตุ
ปึ๊บ
ถามว่าในกรณีแบบนี้ทำได้ไหมครับ ทำได้ไหมครับ
อย่างนี้ทำได้ครับ
ทำได้คือหมายความว่าเป็นการระงับเหตุหรือป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าเขาถืออาวุธแล้ว
ถืออาวุธแล้ว
และพร้อมที่จะจ้วงแทงแล้ว
ครับผม
ด้วยการที่เราอ่านเหตุการณ์นี้ได้ชัด
ครับ
แต่ในความเป็นจริง และถ้าเกิดว่าเราอ่านโจทย์แล้วว่าอ้าวคนนี้แหละที่จะเป็นคนส่งอาวุธ แล้วเราเข้าชาร์จคนนี้ก่อนละครับเชิญครับ
ถ้าเราเข้าชาร์จคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าคนนี้กำลังจะเดินออกมายื่น
ใช่ครับเริ่มเลยครับ
ปึ๊บ ถ้าถ้าอย่างนี้เราเป็นการทำร้ายเขาก่อน ซึ่งเราไม่เห็นว่าเราไม่รู้ว่าข้างในเขามีอะไรหรือเปล่า
อ่า อ่า
มีอาวุธหรือไม่มีอาวุธ
อ่าเพราะฉะนั้นคนที่เป็นการ์ดนะครับจะต้องรู้ยุทธศาสตร์ตรงนี้ด้วยต้องอ่านโจทย์ให้ออกนะครับต้องตีความให้ถูกนะครับไม่ใช่ว่าแหมเรากำลังสืบสวนสอบสวนแล้วว่าคนนี้เป็นคนส่งอาวุธแน่นอนเข้าไปจัดการจับโดยที่เขายังไม่ได้กระทำความผิดเลยความผิดอาจจะตกแก่เราได้นะครับดังนั้นถ้าเราเข้าใจเสร็จปุ๊บเมื่อเราจัดการคนนี้ได้
ครับ
เราก็จะรู้ว่าเราต้องหาต้นตอที่จะไปจัดการต่อไป
ครับผม
ใช่ไหมครับนั่นคือหลักการของการที่เราจะต้องเป็นการ์ดหรือเป็นผู้ที่ดูแลความปลอดภัยที่ดี
ครับผม
นั่นหมายความว่าหัวใจสำคัญคือเราได้ทำหน้าที่ปกป้องคนนี้ให้ปลอดภัยแล้ว
ครับผม
และเราได้ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้มีคนที่ส่งอาวุธแบบนี้
ครับผม
เราจึงต้องมีคำว่าปกป้องกับป้องกันนะครับสำหรับเรื่องของยุทธศาสตร์ที่เราจะใช้กัน
ครับผม
ในการที่เราจะเรียนรู้ในการปกป้องคุ้มครองนะครับด้วยศิลปะยุทธศาสตร์แบบริทีนั้นนะครับเราต้องรู้นะครับว่าเราต้องมีการใช้สายตาที่หมั่นสังเกตอ่านให้ออกนะครับตีโจทย์ให้รอบนะครับดูพฤติกรรมของผู้คนไม่พอนะครับต้องมองด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณจุดนั้นๆไม่ใช่จุดเกิดเหตุนะครับจุดเกิดเหตุจริงๆคือบริบทที่อยู่รายล้อมหรือผู้คนที่อยู่รายล้อมนั้นที่อาจจะนำไปสู่เหตุนั้นซึ่งเมื่อเราจัดการได้แล้วเราจะไม่ได้จัดการแค่จุดเกิดเหตุเท่านั้นแต่สามารถที่จะแก้ไขไปถึงต้นตอหรือต้นเหตุนั้นได้ทีเดียวอย่างกรณีที่เกิดขึ้นนะครับเราสามารถที่จะจัดการได้กับคนที่กำลังก่อเหตุและคนที่เป็นผู้ที่ส่งอาวุธเข้าสู่จุดที่เป็นจุดที่เกิดเหตุนะครับนี่คือวิธีการนะครับในการที่เราจะต้องอ่านกลยุทธ์ให้แตกนะครับเพื่อที่เราจะปกป้องคุ้มครองดูแลได้ครับ